วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นใหญ่ที่กำลังสร้างความกังวลในสังคมไทย เมื่อผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาเตือนอย่างจริงจังถึงปัญหาวิกฤตหนี้ครัวเรือนที่กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มว่าจะเป็นระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจที่อาจส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อทั้งระบบการเงินและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วไป คำเตือนครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงความห่วงใยตามหน้าที่ แต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางที่แท้จริงของเศรษฐกิจไทยในปัจจุบัน หนี้ครัวเรือนของไทยมีสัดส่วนสูงติดอันดับต้นๆของโลกเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจหรือ GDP ซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาปริมาณหนี้ยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรเครดิตและสินเชื่อบ้านหรือรถยนต์ความกดดันจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นทำให้หลายครอบครัวจำเป็นต้องกู้ยืมเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพียงเพื่อการลงทุนหรือสร้างทรัพย์สินเหมือนในอดีต แต่กลับกลายเป็นการกู้เพื่อประคองการดำรงชีวิตทำให้หนี้เหล่านี้มีความเปราะบางและเสี่ยงต่อการผิดนัดชำระหนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยชี้ว่า หากปัญหาหนี้ครัวเรือนไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง อาจกลายเป็นแรงกดดันสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวม เพราะเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ต้องนำรายได้ไปใช้หนี้มากขึ้น ย่อมทำให้กำลังซื้อหดตัวการบริโภคภายในประเทศลดลงส่งผลให้ธุรกิจและผู้ประกอบการมียอดขายลดลงตามไปด้วย และในที่สุดก็จะสะท้อนกลับไปที่การจ้างงานและการลงทุน นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงที่สถาบันการเงินจะเผชิญปัญหาหนี้เสียเพิ่มขึ้นหากลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด ปัญหานี้ยิ่งน่ากังวลเมื่อมองลึกลงไปในรายละเอียด เพราะหนี้จำนวนมากอยู่ในกลุ่มประชาชนรายได้ปานกลางถึงรายได้น้อย ซึ่งมักไม่มีหลักประกันหรือเงินสำรองเพียงพอ เมื่อเจอกับภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน เช่นราคาสินค้าสูงขึ้นรายได้จากการทำงานลดลงหรือแม้กระทั่งการเจ็บป่วยที่ทำให้สูญเสียรายได้ ก็จะทำให้พวกเขาหลุดจากระบบการชำระหนี้ได้ง่าย ปัญหานี้ไม่เพียงแต่ทำให้ครอบครัวเหล่านี้มีความเสี่ยงถูกฟ้องร้องหรือสูญเสียทรัพย์สิน แต่ยังสร้างแรงกดดันทางจิตใจและคุณภาพชีวิตที่ตกต่ำลง เสียงเตือนจากผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยยังได้เน้นย้ำไปถึงความจำเป็นที่ทุกฝ่ายจะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหา ไม่ใช่แค่หน้าที่ของธนาคารกลางเพียงอย่างเดียว ภาครัฐจำเป็นต้องมีนโยบายที่สร้างความมั่นคงด้านรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำและช่วยสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจขณะที่ภาคการเงินเองก็ต้องพิจารณามาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ เช่นการปรับโครงสร้างหนี้การยืดระยะเวลาการผ่อนชำระหรือการลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหนี้จำนวนมากหลุดออกนอกระบบและกลายเป็นหนี้เสียในที่สุด สิ่งที่น่าห่วงอีกประการหนึ่งคือพฤติกรรมการก่อหนี้ที่เปลี่ยนไป คนรุ่นใหม่จำนวนมากเริ่มคุ้นชินกับการใช้บัตรเครดิตหรือการกู้เงินออนไลน์ทำให้บางครั้งก่อหนี้เกินความสามารถในการชำระโดยไม่รู้ตัว เมื่อรวมเข้ากับแรงกดดันทางเศรษฐกิจ ก็ทำให้โอกาสเกิดหนี้เสียสูงขึ้น หากไม่ถูกปลูกฝังเรื่องวินัยทางการเงินอย่างจริงจัง สังคมไทยอาจเผชิญกับปัญหาหนี้ครัวเรือนที่หนักหน่วงกว่านี้อีกในอนาคต หลายฝ่ายมองว่าคำเตือนจากผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยครั้งนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนครั้งสำคัญที่ไม่ควรถูกมองข้าม เพราะหนี้ครัวเรือนเป็นเหมือนรากฐานของเศรษฐกิจ หากครอบครัวไทยส่วนใหญ่มีฐานะการเงินที่ไม่มั่นคง ก็ยากที่เศรษฐกิจโดยรวมจะเติบโตได้อย่างยั่งยืน การแก้ไขปัญหาจึงไม่ใช่แค่การห้ามไม่ให้กู้เพิ่ม แต่ต้องหาทางสร้างรายได้ที่มั่นคง ขยายโอกาสทางเศรษฐกิจและทำให้การกู้ยืมอยู่ในระดับที่สามารถจัดการได้ ท้ายที่สุดปัญหาหนี้ครัวเรือนคือเงาสะท้อนของความเป็นจริงในสังคมไทย ที่ผู้คนจำนวนมากต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด คำเตือนจากผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยจึงไม่ใช่เพียงการวิเคราะห์เศรษฐกิจ แต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างจริงจัง หากเราปล่อยให้ปัญหานี้ยืดเยื้อและสะสมต่อไป อาจไม่เพียงทำลายเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ แต่ยังทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนตกต่ำลงอย่างยากจะแก้ไขได้